กระโดดเข้ามาเด้อพี่เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลีบ่แย่งสามีผู้ใด ง่ายๆป่าอะไร ป่าเมียมาเลยจังคบกันแบบสบายกล้าบ่ละนอดออายถ้าอายมีใจ ให้อายป่าเมียมา แค่เรียสวัสดีค่ะ เฮ้ อายกเอวยกเอวสายเอวเลย โสดไว้ผู้ชายนาหารหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวอย่าเพ้อเบาเด้อบาปกรรมสินอใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว่านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกชายมีพันยาเล่นสู้พวกเขาเมียอายสิน้ำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไป นะ เด้อผู้บ่าว ผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาเด้อไม่เอาเด้อบ่าวกทมเด้อ ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้ารับรับหล่อหล่อน้องลาว่ามันเชยอย่ามาเข้าสอนมันบ่ดีอายเอออยากได้อีหลีป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ย ฝากไปป๋าเมียมา อ่ะขอเสียงคนโสดดังๆหน่อยจ้า โอ้โห ทั้งโสดทั้งสวยเลยวันนี้ ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้ารับรับหล่อหล่อน้องลาว่ามันเชยอย่ามาเขาสอนมันบ่ดีอายเอออยากได้อีหลีป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเออทาได้บ่ฝากไปป๋าเมียมา ทาได้บ่ทาได้บ่ พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี หากอีหลีบ่มีคนเบา ว่าแค่ปาเมียมาก็ยินดีคบอา ใจแท้แม่นบ่นอสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายจริงใจให้ทำตามที่เอ่ยพาเมียมาเลยอย่ารอสัก ว่าป้าเมียมาโลดเด้อ อาย ป๋าหรือยังป๋าหรือยังป๋าหรือยัง ป๋าแล้วเหรอ เฮเรียสวัสดีค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับมากๆนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรตินะคะที่ได้มางานนะคะ รักไทยนะคะขอเสียงแฟนคลับลูกทุ่งรักไทยหน่อยค่ะ ขอฝากผลงานนิดนึงนะคะวันที่แปดมิถุนายนนี้นะคะน้องแคทจะปล่อยเพลงใหม่ชื่อเพลงฝันของน้องนะคะฝากติดตามได้ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พบกับฟ้อนใส่แคนค่ะ